สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT STUDIO นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมาเป็น topic ที่มีชื่อว่า คนรอบข้างประทับใจสิ่งใดในตัวคุณ <coughs> การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยไอเปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ ทั้งหมดจะมี2สำรับนะคะสำรับแรกแถวแรกนะจะเป็นพลังงานของคุณ สำหรับแถวที่2แถวกลางเนี่ยก็คือว่าสิ่งที่คนรอบข้างประทับใจในตัวคุณ แถวล่างจะเป็นไพ่ขยายนะคะ พลังงานของคุณนะใบแรกคือ สามถ้วย สามถ้วยเนี่ยในอดีตเนี่ย มีความรู้สึกว่า คุณเหมือนจะเพิ่งได้ประสบความสำเร็จอะไร มาหรือเปล่า อดีตอะจนถึงชั่วโมงล่าสุดก่อนที่คุณเข้ามาดูเลยอะ มันเหมือนกับมีการ ได้ประสบความสำเร็จเฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง กับคนรอบข้างไหมหรือกับ พาตัวเองไปดื่มด่ำนะสำราญใจอะไรสักอย่างหนึ่งก็ตามนะคือพลังงานมีความสุขมากเลยอะ เป็นพลังอดีตที่จดจำเรื่องราวแบบนี้ไปอีกนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นในด้านของการทำงานนะก็คือว่าเหมือนได้รับ การประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่างร่วมกันกับที่ทำงานกับทีมก็ได้นะเติมเต็มกันและกันเหมือน ทำงานไปด้วยมีความสุขไปด้วยเติมเต็มกันไปด้วยแล้วก็ได้แบบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการร่วมไม้ร่วมมือกันอะไรเงี้ยมี การพึ่งพาอาศัยกันมัน ใดๆคือมันประสบความสำเร็จอะ ทีนี้พอได้ไพ่แปดถ้วยอีกไพ่แปดถ้วยพอสามถ้วยปุ๊บแล้วแปดถ้วยพลังงานปัจจุบันมันเหมือนว่า เติมเต็มแล้วอิ่มแล้วพอแล้วแยกย้าย นะแยกย้ายกลับบ้านหรือจะเป็นพลังงานแบบแยกย้ายในความรู้สึกก็คือว่า มันมีเกิดขึ้นแล้วมันก็มีจบอะมีพบแล้วก็มีจบมีจากก็คุณอาจจะ เตรียมตัวเดินทางไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอะไรแบบเนี้ยก็ยังได้เลยนะคะ รีบเฉลิมฉลองนะคะแล้วก็รีบเดินไปแสวงหาอย่างอื่นขอใช้คำว่าแสวงหาอย่างอื่นนะแต่ว่ามันเป็นการที่ การได้พัฒนาตัวเองได้ลึกซึ้งมากกว่าเดิมอะถอนตัวแบบนี้ก็ยังได้นะโอเคแล้วไปลงชื่อแล้วได้รับความสุขเต็มที่แล้วก็ถอนตัวนะคะกลับบ้านไปกันหน้าอะไรเงี้ยหรือเอ้ยฉันมีงานต่ออย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลังงานที่ แต่ มันมีความกล้าอยู่ในนั้นนะแปดถ้วยกล้าที่จะเดินออกกล้าที่จะออกจาก อะไรพลังงานว่าสามถ้วยนั่นคือ safe zone อะแต่ว่าแปดถ้วยมันคือออกจาก safe zone comfort zone กล้าเผชิญหน้าไปเผชิญกับอะไรเผชิญกับแปดไม้มีแปดไม้รออยู่อะพลังงานจะเป็นแบบเนี้ย ได้รับบางคนนะคะได้รับการ เฉลิมฉลองได้รับงานใหม่ พองานใหม่เสร็จปุ๊บก็อ่ะรีบนะคะแยกย้ายแล้วก็ไป รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง เป็นสิ่งที่ ต้องรีบทำรีบจัดการโดยด่วน คือคุมสถานการณ์ได้ถ้าเป็นในลักษณะของเฮ้ยตอบเมลตอบอีเมลอย่างเงี้ยคือก็ฉุบฉับ นะคะเสร็จสรรพฉับไวนะคะสื่อสารการสื่อสารน่ะเป็นคนที่สื่อสารเก่งแล้วก็รับข้อมูลเก่ง รับข้อมูลเก่งในลักษณะคือผิดพลาดน้อยมาก ฟังมาอ่านมายังไงก็คือตีโจทย์แตกแล้วก็ไปกระจายข้อมูลข่าวสารได้อย่างแบบไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนอะเป็นพลังงานแบบนั้นพลังงานของคุณน่ะ อาจจะมีลักษณะของเพิ่งได้รับการคืบหน้าหรือโอกาสอะไรบางอย่างนะที่ให้คุณได้เข้าไปรับมือแบบกระทันหันน่ะแปดไม้แล้วดูพลังงานของคุณก็แบบดูตื่นเต้นด้วยนะ ดูตื่นเต้นดู มีแบบมีพลังเต็มที่นะคะที่จะเดินหน้าต่อนะคะ ทีนี้พอมาได้สองเหรียญสองเหรียญเนี่ยให้ความรู้สึกว่า เมื่อมันมาแบบแปดไม้เนี่ยสองเหรียญมันมีพลังงานแบบ จัดการได้ จัดการกับสิ่งที่มัน ต้องใช้ความถูกต้องแม่นยำรวดเร็วฉับไวเอาอยู่ ถ้าเป็นในด้านของ finance ของคุณเอง หรือจัดการในระบบการเงินเนี่ย ก็คือลงตัวนะคะ ลงตัวมาก คุณอาจจะมองว่ามันเป็นด้านที่มันท้าทายก็ได้นะ สองเหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีการจัดการแบบจำกัดในด้านของการเวลาการเงินแล้วก็ energy ของตัวคุณเองก็ยังได้ แต่คุณสามารถเอาอยู่ การตัดสินใจที่ผิดพลาดน้อยมากเหมือนคุณสนุกไปกับมันอะสนุกไปกับการจัดการ แล้วทีนี้พอไอ้ถามในลักษณะของแบบ อุปสรรคนะช่วงนี้คุณมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรบ้าง ให้เขาบอกว่าเป็น The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune เนี่ยมันเหมือนกับ คุณไม่ได้มองว่ามันเป็นอุปสรรคหรือเปล่าอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะควบคุม ความต้องการ อะไรบางอย่างในชีวิตได้มากแค่ไหน The Wheel of Fortune เป็นพลังงานแบบ เข้าใจในลักษณะขาขึ้นขาลงชีวิตมีขึ้นลง คือถ้าเราไม่ได้ไปให้ความสำคัญกับ ความ คือเหมือนกับตั้งเป้าหมายไว้ทำให้ดีที่สุด แต่ว่าไม่ได้มองว่ามันคือทั้งชีวิตของเราเลยอ่ะ มันคือการเผื่อใจเผื่อเหลือเผื่อขาดอะ ไอ้ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนคุณเข้าใจนะ ไม่ได้มองว่ามันเป็นอุปสรรคใดๆ แต่เข้าใจว่านี่คือวัฏจักร นี่คือ ความธรรมดาของโลกใบนี้ แต่คงไม่ได้คุณคงไม่ได้แบบ ดำเนินชีวิตไป ในด้านแบบแล้วแต่ฟ้าดินลิขิตอะไรคงไม่ใช่คือต้องไปดูดวงตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้ตัดสินใจอะไรเองเลยพึ่งแต่นักพยากรณ์อันนี้ก็ไม่ใช่ เหมือนคุณแค่คุณอาจจะชอบฟัง เหมือนคนที่ชอบฟังการพยากรณ์แต่คุณสุดท้ายท้ายสุดคุณตัดสินใจเองนะคะ ทีนี้ไพ่ที่สุดท้ายเนี่ยเป็นไพ่เดวิล คุณกับสถานการณ์อะไรรายล้อมคุณอยู่หรือสถานที่ที่คุณอยู่เนี่ยอาจจะเป็นสถานที่ที่แบบ คุณชื่นชอบไหม คุณชอบที่นี่มากหรือในขณะเดียวกันเนี่ยเดวิลมันคือพันธนาการคุณอาจจะได้ มีข้อผูกมัดข้อผูกพันอะไรบางอย่างโดยการเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ ด้วยต่างฝ่ายต่างหลงไหลในกันและกันนะ ก็มีทั้งความสุขมีทั้งเงินทองไหลมาเทมาคุณก็น่าจะเป็นคนที่ทุ่มเทเห็นแปดไม้นะคะแล้วก็เห็นการประสบความสำเร็จในลักษณะถามถ้วยอ่ะ มันเป็นไอ้ก็มีความรู้สึกว่าโชคชะตาจะขาขึ้นหรือขาลงมันขึ้นอยู่กับศักยภาพของตัวของคุณเองยังไงไม่รู้ มันมีความรู้สึกแบบนั้นอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เดวิลอ่ะบางทีนะไอให้พลังงานแบบบางครั้งนะก็อาจจะรู้สึกว่า คุณชื่นชอบกับ สถานการณ์หรือภารกิจอะไรบางอย่างแบบหลงไหลคลั่งไคล้มากๆเลยจนคุณรู้สึกว่าไม่มีเวลาให้ตัวเองก็ยังได้เลยอะ เหมือนคนบ้างาน เหมือนคนบ้างานแล้วไม่มีเวลาให้กับ ผ่อนคลายให้กับตัวเองอย่างเงี้ย เป็นแบบนั้น ทีนี้เรามาดูนะคะว่า ผู้คนรอบข้างเนี่ยเขาประทับใจสิ่งใดในตัวคุณนะคะมันเป็นไพ่ Hangman เลยนะใบแรก Hangman แล้วก็มี8ไม้อีกนะ8ไม้ The Magician 2ไม้King ไม้แล้วก็ The Sun พลังงาน Hangman แต่ว่าขยายได้6ดาบนะคุณHangman เนี่ยไอ้นึกถึง ความเป็นคน พินิจพิเคราะห์พิจารณานะทบทวนนะแล้วอีกอย่างหนึ่ง พอมันมี6ดาบมามันทำให้ไอนึกถึงการที่คุณเป็นคนที่เสียสละอะไรบางอย่างหรือเปล่า เสียสละแล้ว6ดาบมันคือการแก้ไขปัญหาแบบ ชาญฉลาดแบบเงียบๆอ่ะมีสติอ่ะ The Hangman 6ดาบเนี่ย ลักษณะของคนที่แก้ปัญหาแบบไม่ได้โชว์ power แต่จะเงียบๆนิ่งๆเอาประสบการณ์เอาอะไรมาหักล้างกันอย่างเงี้ยคุณ มันบอกถึงสภาวะของ การเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัว ค่อยๆก้าวผ่านอุปสรรคอ่ะ ค่อยๆเลื่อนค่อยๆผ่านแล้วก็แถมยังพาคนอื่นรอดจากปัญหาด้วยนะ6ดาบอ่ะนำพา คนอื่นออกจากปัญหาได้ แก้ไขปัญหาได้ดีนะคะ ทีนี้พอมาการประทับใจในลักษณะ8ไม้แล้วก็ควีนไม้นะมันเหมือนกับคนที่มีเสน่ห์เลยนะคุณ แต่มันเป็นเสน่ห์ที่แบบว่าคุณเป็นคนขยันอะ พอคุณเป็นคนขยันแล้วดูเป็นคนที่มีพลังงานในตัวเองมีความ active แล้วพลังงานตรงนี้มันไปทำให้ไปจุดประกายให้กับคนรอบข้างให้พวกเขาอะไม่ใช่แค่ประทับใจในตัวคุณนะแต่เหมือนคุณไปดึงอะไรในตัวเขาให้อยากทำอยากที่จะ มีพลังงานแบบคุณน่ะ เป็นพลังงานที่มีความสามารถในการลงมือแบบ ว่องไว มีความโดดเด่นในเชิงแบบดึงเสน่ห์ของตัวเองออกมาแต่ไม่ใช่คนที่แบบ วางเสน่ห์มารยาให้คนอื่นหลงใหลคลั่งไคล้หรือว่าติดบ่วงหรือตกหลุมนะมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าโดยลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่ active แล้วก็ ทำอะไรด้วยความเต็มใจด้วยคนมีไฟอ่ะเวลาทำอะไรเนี่ยดูเหมือนคนขยันขันแข็งแล้วก็วางตัวดีแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นด้วยเสื้อผ้าหน้าผมนะคะแต่งเครื่องไม้เครื่องมือแต่งตัวอุปกรณ์ accessory อะไรของคุณเนี่ยมันดูเหมาะมากเลยมันดูแบบเห็นแล้วประทับใจอยากเป็นคนแบบนี้จังเลยอยากเดินตามอยาก มีความแบบอยาก ใฝ่ฝันที่จะอยากมีพลังงานแบบคุณอยากเป็นคุณจังเลยยังมีนะพลังงานแบบนี้นะ ทีนี้พอมา The Magician แล้วมันพอมา The Magician 5ไม้อะ มันทำให้ไอนึกถึงทักษะของคุณเหมือนคนมีของอะคนมีของใครคิดจะลองดีก็มาเลยอย่างเงี้ยเอาอยู่5ไม้เนี่ย มีทรัพยากรเยอะพลังงานความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะความสามารถในการจัดการสิ่งต่างๆนะมันเอามาใช้ในการแบบเกิดประโยชน์ได้มากๆเลยอะ ไม่กลัวการแข่งขันไม่กลัวแม้แต่การปะทะคารมคือเป็นคนเปิดกว้างเป็นคนที่เปิดให้ ใครก็ได้ที่แบบ เข้ามาดีเบตกับคุณอะ เหมือนคุณมีคำตอบไว้ให้ตั้งแต่เขาเคาะประตูแล้วอะว่าเขาจะมาไม้ไหนอย่างเงี้ย เป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพในตัวแล้วก็สามารถ ต่อรองหรือต่อกรได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะThe Magician กับ5ไม้เนี่ย ทีนี้พอมาดูเขาประทับใจสองไม้นะคะสองไม้น่าจะสองไม้แล้วก็5ดาบ แต่มันเป็น5ดาบในลักษณะที่ อยู่ใน บรรยากาศ เย็นๆนิ่งๆ มันสื่อถึงว่าคุณเป็นคนมีแผนการนะ เวลาตัดสินใจอะไรเนี่ยดูแบบแล้วแบบเป็นสองไม้เป็นต้นไม้ที่อยู่บนภูเขามันก็ทำให้ไอ้นึกถึงคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลไปอีก จะแพ้ชนะไม่เป็นไร แต่คุณมองเห็นความจริงคุณมีจุดยืนในตัวเองบางทีการแลกอะไรมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะชนะเสมอไปคุณอาจจะไม่ใช่ฝ่ายที่ชนะแต่คุณคือฝ่ายที่เห็นความจริง คุณเป็นคนที่ไม่กลัวแม้จะอยู่ กับสถานที่หรือจะต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากคุณก็ยังยืนหยัดในแผนการของคุณว่าเอ้ยมันจริงที่สุดแล้วอ่ะ แม้จะแลกมากับสิ่งใดก็ตาม เหมือนคนที่ถ้า เขาให้โปรเจกต์มาว่าถ้าคุณมองว่าสิ่งนี้มัน มันไปได้อ่ะมันจะทำเงินให้กับบริษัทอ่ะนี่คืออุปกรณ์ของคุณนี่คือ งบประมาณของคุณแต่คนที่จะอยากร่วมทำกับคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเยอะนะแต่คุณก็ต้องยอมรับ แต่คุณก็ คือมันเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่แล้วอะ คือมองว่ารอดอะแล้วมันก็รอดจริงๆอะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ยอมกับเหมือนสิ่งนี้ขาดก็ไม่เป็นไรพยายามหาด้วยเป็นคนที่มีทรัพยากรอยู่แล้วมีความคิดมีทักษะมีอะไรไอเดียต่างๆอยู่แล้วก็หามาเติมเต็มได้อะคือไม่เป็นไร สิ่งไหนขาดก็เดี๋ยวหามาเติมเต็มได้อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอมาที่เขาประทับใจนะคิงไม้แล้วก็เก้าไม้ให้มองเห็นคุณมีทั้งคิงไม้แล้วก็ควีนไม้ถึงจะเป็นไพ่ขยายอะแต่เป็นพลังงานที่แบบ พอบวกกันนะไอ ได้พลังงานที่แบบคนอะไรมีแบบอำนาจวาสนามีความ อาถรรพ์ข้างในแล้วแถมยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ด้วยอะ ทีนี้เก้าไม้มันเป็นพลังงานของ ความ ยืนหยัดนะคุณมีความยืนหยัดความเป็นคิงเป็นควีนนะคะเตรียมพร้อมนะป้องกันแม้จะเก้าไม้จริงๆแล้วจะเป็นไพ่แบบหัวล้างข้างแตก <laughs> แต่ว่าเหมือนคิงไม้กับเก้าไม้อะคือคำนวณแล้วว่าควรแลกกล้าแลก เป็นอะไรที่แบบฉัน มันผ่านในประสบการณ์ของคุณคุณอาจจะเคยได้พิสูจน์มาแล้วว่า สิ่งนี้แล้ว มันทำให้คุณมองเห็นว่ามันไปได้มันเอาอยู่มันรอดนะมันก็เลยเกิดพลังงานบางอย่างที่มันมีความมั่นใจมาจากข้างในคุณออร่าของความมั่นใจอ่ะ มันดูแกร่งมันดูแรง แล้วมันทำให้พวกเขาประทับใจอย่างสิ่งบางอย่างคือมันก่อเกิดความเชื่อมั่นมาก่อนแล้วจะไม่ว่าจะไปรบทัพจับศึกที่ไหนอ่ะมันก็ดูแบบมีชัยไปเกินครึ่งอ่ะ <laughs> คุณเป็นคนที่ไม่ได้ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆเลยนะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่ามีแผนเยอะอ่ะ <laughs> เป็นป้อมปราการได้เป็นทั้งฝ่ายบุกก็ยังได้ฝ่ายรับก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจแล้วทีเนี้ยสุดท้ายน่าสนใจมากเลยนะคือเป็น The Sun แล้วขยายได้ Tower ไอ้ก็นั่งคิดอยู่ว่ามันคืออะไรแต่ทีเนี้ยพอ ตอนตั้งกล้องมันให้อารมณ์ตรงที่ว่ามันเป็นไพ่ที่แบบ ความมีชีวิตชีวาพลังงานส่วนใหญ่พอมันมาสรุปตรงที่ The Sun เนี่ยมันคือ ความเป็นคนที่มีชีวิตชีวาในตัวเองของคุณมองโลกในแง่ดี ตรงเนี้ยมันทำให้ ความประสบความสำเร็จน่ะมันเหมือนกับมันง่าย แต่ว่าการที่จะ pop up อะไรแล้วถ้าเรามีพลังงานลบๆเยอะอะ มันจับคลื่นพลังงานไม่ได้ แล้วคุณจะเป็นคนที่ไม่ว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะแผนจะแบบ ทุกอย่างมีขึ้นมีลงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะมาเปลี่ยนแผนคุณหรือว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวกับภัยธรรมชาติหรือสิ่งที่มัน เป็นอุบัติเหตุอะ เชื่อไหมว่าคุณก็ยังเป็น The Sun อยู่คุณก็ยังมีพลังงานของคนไม่หมดไฟอะ คุณก็ยังมี คือยังเห็นแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์อะอยู่ที่ปลายอุโมงค์แล้วพลังงานตรงนั้นมันก็ทำให้ผู้อื่น ไม่ท้ออะไม่ท้อแล้วก็ยังมีความ เป็นแบบเสมือนว่าได้รับพลังงานมาจากคุณแล้วก็ไปต่อได้อะ ลุกขึ้นยืนใหม่ได้อะ บางทีจากอะไรที่มันพังๆทลายลงมานะคุณก็ยังมีความหวังอะ ต่อแล้วมันเป็น Tower ที่แบบว่ามันเป็นเหมือนเกาะอะไรสูงๆด้วยนะมันไม่เหมือนไพ่อื่นที่แบบ เป็นไพ่ที่แบบพังง่ายแต่อันเนี้ยเป็น Tower ที่ มันไม่ได้พังง่ายๆอ่ะมันแม้ว่าจะเจอพายุฝนหรือจะเป็นพายุขึ้นไหนจากน้ำทะเลอ่ะ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้จิตใจคุณคลอนแคลงได้เป็นคนที่ปรับตัวเก่ง คุณเป็นคนที่มีสติมากนะคะตั้งแต่ Hanged Man แล้วนะคะ ไม่ใช่มีสติแล้วแบบเป็นคนขรึมเป็นคนเงียบแต่เป็นคนที่มีสติแล้วแบบเหมือนคนเอาความขุ่นไว้ในเอาความสดใสไว้ข้างนอกอะ แล้วก็แก้ปัญหาได้ดีมีวิสัยทัศน์ด้วย กล้าเผชิญหน้าห้าไม้ห้าดาบนี่กล้าเผชิญหน้ากับ ความท้าทายอย่างอาจหาญนะคะมีความอดทนนะเผชิญหน้าที่แบบ เผชิญหน้ากับความจริงที่แบบโอ้โหโคตรจะลำบากเลยอะยังยืนหยัดต่อสู้ได้อะแม้ จะหัวล้างข้างแตกแม้ว่าจะไพ่จะไม่มีก็ตามนะแต่ว่ายังจำรูปลักษณะแบบนั้นได้อยู่นะ คุณเปี่ยมด้วยพลังบวกเยอะมาก เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ